เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ช่วยฉันหน่อยเดี๋ยวฉันตาย ใครอยากร้องเพลงบ้างครับบอกนะ มานั่งทานอาหารที่นี่เราคิดว่าสนุกสนุกกันอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเขมรก็พอ ฮะ ไมเคิลเดี๋ยวก่อนให้ผมให้เสียงผมมาก่อนนะเนี่ย โอ้โหนี่
แล้ว จบทางห้องเลยพี่
โอ้มันห้ามไปก้อนจริง
พี่ยันบอกว่าเอองั้นผมให้คุณไปอยู่นู่นแล้วกัน
หนึ่งกงนมลุกสองกงพุทธวาจา
HR พี่บอยผมจำได้พี่บอย
สามกงนมดีสี่กงเรื่องบ้าห้ากงเรื่องเมา
มี manager ญี่ปุ่นด้วยวันนั้นมีล่ามให้ผมด้วยที่อมตะ พี่ยันบอก เออ มึงอยู่ได้หรอเนี่ย ไปอยู่นู่นแล้วกัน ล่ามไป ญี่ปุ่น